โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเลเติ้ลเบนอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาลง dungeon ใหม่นะครับผม โอเคเราก็จะมาเตรียมของกันเลยนะครับมีท่านผู้ชมก็บอกนะครับว่า พี่นะครับผมให้สอนสร้างบ้านแบบนี้ <laughs> คือผมจำแบบไม่ได้นะครับผมขออภัยกันด้วยนะฮะผมจำแบบมันไม่ได้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปลง dungeon กันเลยนะครับ เตรียมของก่อนนะครับจังหวะนี้ เอาไปเอาปืนเทคไปด้วย เอาไปอีกวะน้ำ โอเคนะครับผมเคยลงแล้วครั้งหนึ่งนะสำหรับดันนี้ ก็เอาชุด เอาชุดไป2ชุดนะครับ ชุดแตกกันหมดนะครับผม <laughs> โอ้โหชุดแตกกันหมดเลยเชียวเชียวนะฮะแม่งตีอย่างแรงกันแต่ละตัวในด้านนี้ แม่ประมาทไม่ได้นะครับ ประมาทแล้วตายอย่างเดียวนะครับ เอ้าผมลืมปิดก๊อตเดี๋ยววะ ไปหาดูไททันมานะครับลืมปิดก๊อตโอเคปิดละ มับเข้าให้ เอ้ายานั้นอยู่ไหนวะ ยากันสลบนะครับบอสเป็นบอสตัว ตัวอะไรวะ เป็นตัวของ กบมั้งกบ ใช่ผมอ่านไปดูนะครับไม่ใช่เดี๋ยวผมไม่ได้อ่านไปดูผมอ่านดูมันเป็นบอส2ตัวนะผู้ชม มันเป็นบอส2ตัวนะครับผม เราก็จะไปกันเลยนะครับจางว่านะ โอเค ผมขาดเลยวะผมรู้สึกว่าขาดอะไรสักอย่างผมดูแป๊บนึง ผมว่าเลยท่านผู้ชมขาดยาวิ่งเร็วนะ <laughs> โอเคเรายาวิ่งเร็วแป๊บนึง มับเรียบร้อยครับผมไป อย่าไปหยอง แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ เกเฟนบอกตัวหนักเลยเพราะ โอเคนะครับดันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปแผนที่ไว้ให้นะครับผมโอเค เคยเอาลงแล้วนะครับแผนที่นะก็เอาลงเป็นในชุมชนนะครับชุมชนของช่องนะครับผม ก็อยากลงก็ลงได้นะครับสบายสบายเลยทีเดียว ของเทคก็ โอเคนะครับเมื่อกี้ก็เป็นโฆษณานะครับผม โอเคเขาเป็นโฆษณากระติ้งกระตองปลองปังปังนะฮะ โอ้โหเราก็จะไปกันเลยนะครับเราก็ลงมาตามแผนที่เลยนะครับผม เดี๋ยวรอขวานก่อน โอเค มีตัวอะไรบ้างวะมีด้วงเหรอ เดี๋ยวขอเอาด้วงก่อนนะครับ อีด้วงมันมีไข่เปล่าวะ หรือผมยังไม่เคยผสมพันธุ์เอ้า what ตัวเมีย ด้วงไม่บอกเพศนะครับผม น่าจะไม่มีผัวเมียนะ รอก่อนเด้อ อย่าวิ่งไปนะครับระวังแตกนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยว อันนี้เป็นกล่องเนาะผมวิ่งมาทำไมวะเนี่ยลืมดูแผนที่เลย เสียเวลาอีกแล้ว เปิดไฟหน่อยนะครับ รอจังหวะนะครับผม ตึมตึมแล้วก็ ตึมนะฮะจังหวะนี้เราต้องวิ่งได้นะครับผมเราอย่าไป ซีเรียสมากนะ โอเคแล้วก็จะวิ่งมาทางนี้นะครับ โอเค วิ่งตามผมเลยนะครับท่านผู้ชม เลนเลนลาลาเลนลา ข้างหน้าตรงนี้น่าจะเป็นดันงูนะครับมันจะมีกล่องพรีเมียมอยู่นะท่านผู้ชมแต่ผมจะไม่เอานะครับผมจะไปเอากุญแจก่อนเนาะ อันนี้เป็นด่านคอมปี้นะครับระวังนะเราต้องถือดาบไว้นะครับท่านผู้ชม คือเรายิงมันไม่เข้าเลยมันมีประมาณ2เว็บนะครับสำหรับคอมปี้น้อยของเรา โอเค2เว็บก็ ชิวๆครับผมชิวไป มันเยอะมากนะท่านผู้ชมประมาณ20ตัวได้เว็บหนึ่ง <laughs> ฟันเรื่อยๆนะครับอย่าเอาปืนยิงนะยิงไม่เข้าเลยนะผม ธนูก็ยิงไม่ค่อยเข้าเหมือนกันนะครับ มันต้องซ้ายดาบนะซ้ายดาบซ้ายดาบ มาก็ให้มาดิครับมาดิครับมาดิครับมาดิมาดิ โอ้โหขนาดตียังไม่ค่อยเข้าเลยท่านผู้ชม โอเคตายบางส่วนแล้วนะจ้องอันนี้ เดี๋ยวจะแตก stamina จะหมดไม่ใช่จะแตกดิ stamina จะหมดนะครับ ผมแนะนำเลยดันนี้ยาวของยาวชุดเทคลงมาเล่นนะ <laughs> คือตีเจาะกอเทคคือแบบโอ้ กอเทคเกือบแตกอะผมบอกเลย เดี๋ยว ให้มันตีผมไป ปืนเทคอยู่ไหนวะเนี่ย เจ้ามา2ตัว เคาะหัวเขาให้ เลยเว็บหนึ่งนะครับผม มาแล้ว ฟันเข้าไป ฟันเข้าไป ผมแนะนำอย่าเอาชุดลงมาเซตเดียวนะครับ2เซต3เซตนะครับผมแนะนำมาประมาณ4เซตได้นะครับใครทุกคนต้องเล่นใหม่ๆนะครับผม ดันนี้ผมแนะนำเลยเอาชุดมาเยอะๆนะครับเอาถึกๆนะครับผมถึกๆแล้วก็แบบค่าป้องกันดีๆนะฮะ โอเค คือมีคนท่านผู้ชมถามมาว่าผมเอาชุดไอ้นี้มาจากไหนนะครับก็ลงถ้ำนะครับถ้ำสกายลอดนะครับอยู่ขวาบนเลยของแผนที่นะครับผม ไม่ขวาบนดิซ้ายบน ซ้ายบนของแผนที่นะครับผมก็เคยลงถ้ำไปแล้วนะครับ สอนคลิปลงถ้ำนะท่านผู้ชมก็ไปหาดูกันได้นะครับในช่องผม ไว้ทุกถ้ำแล้วนะครับสำหรับถ้ำสกายลอดนั่นเอง มันจะสุ่ม drop มานะครับว่าจะได้ดีหรือไม่ดีนะอันนี้ผมก็ระดับ 1,500 หมดเลยนะครับ ค่าป้องกันนะ ไม่ใช่ดิค่าป้องกันเอาเรียกค่าอะไรอะ ค่าทุนทานนะ 1,300 1,500 นี่แหละ 1,000 ขึ้นอะค่าทุนทานผม เนี่ยตัวเดียวละเหลือตัวเดียวเรียบร้อยนะครับผม อะไรเนี่ยที่ขี่เมกาโล เมกาโลซอรัส ไม่ใช่เหรอ ตัวอะไรวะ ช่างมันเถอะ ไปดีกว่า ดูดิคุณผู้ชมเกาะเกือบแตกอะแต่ครึ่งหนึ่งอะ เราก็วิ่งอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเอาวันนี้กัน ไม่เอาละไปดีกว่านะครับเดี๋ยวเสียเวลา เดี๋ยวมันเสียเวลาก็จะไปกันเลยนะครับผม เฮ้ยทำไมสัตว์ในดันนี้มันเยอะอย่างวะมีมอสช็อปด้วยนะฮะ ปกติมีประมาณตัว2ตัวเองไม่ใช่หรอ มันมีมอสช็อปด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ ไอชาลาลา ไอชาลาลาลา แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้นะครับผม เราขอเติมน้ำก่อนนะ ที่ผมไม่เติมน้ำจากบนบกมาผมก็จะมาเติมในถ้ำนะครับไม่รู้ว่าเสียเวลาหรือเปล่าก็ช่างมันไม่เป็นไร เสียเวลาก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกบนะครับผมอบนะฮะ กบกับแมลงปอนะครับผมกบน้อยกับแมลงปอ ไหนวะกบ นี่นะวิ่งมาเลย มาบก็ให้มาบก็ให้ เราก็ต้องฆ่ากบก่อนนะครับไม่งั้นแมลงปอมันจะเกิดเรื่อยๆเด้อ เห็นไหม ง่ายปะล่ะ ง่ายปะล่ะ ง่ายปะล่ะเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม จะสลบปะเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวมันจะสลบเดี๋ยว ไม่เอาสิลูกแม่โดนเลียแป๊บเดียวจะสลบอยู่เลย อุ้ยเกิดกล่องพรีเมียมได้ยาคูณ10มานะครับไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า ไม่อยากได้เท่าไหร่ <laughs> ไม่อยากได้เท่าไหร่นะครับยาคูณ10นี้ เอามาให้ผมทำไมล่ะครับเนี่ย วิ่งไปเลย ชาลาล่า อันไหนเป็นกล่องเทคเอ้ยไม่ใช่กล่องเทคดิอันไหนเป็นกล่องกุญแจวะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นี่ก็เป็นกล่องพรีเมียมมันเนี่ย จะได้ของอย่างกากเลยนะ เดี๋ยว โอเค นี่กล่องอะไรนี่น่าจะเป็นกล่องกุญแจนะครับ นี่ว่าแหละจริงด้วย ลืมนะครับลงครั้งเดียวเองนะลง เมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนวันไหนวะวันพุธหรือเปล่า ผมลงวันพุธนะครับผมมันมาแรกๆอะเพื่อผมลงอะ วันนั้นยังเอออยู่เลย โอ้โห บ่นครับบ่นทั้งคลิปก็ผมจ้างว่านี้ ก็อย่างผมจับไททันก็รอไปก่อนตอนนี้ผมเจอไททันอยู่2ตัวนะครับขังไว้ตัวนึงอีกตัวนึงเดินไปไหนไม่รู้นะ ตัวนึงมันเดินไปแถวๆภูเขาไฟนะครับผมสำหรับน้องไททันของเรา อยากดูคลิปก็ต้องรอนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ โอเคใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องนี้ไม่มีอะไรครับผมบ่นอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยว โอ้โหมันอะไรเนี่ย stamina หมดอย่างไวเลย เนี่ยที่ผมเอายา stamina ลงมาด้วยนะครับ โอ้ย ผิดทาง ของเทคก็ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับดันนี้นะผมไม่อยากได้เท่าไหร่ผมอยากได้เป็นกำแพงเทคอะท่านผู้ชม กำแพงเทคมันไม่มีให้ผมเลย อะไรครับเนี่ย อ๋อดื่มน้ำก่อน แล้วก็เราก็จะไปห้องไอ้ เขาเรียกตัวคาโบสุคัตปะ ห้องไอ้ตัวเฮ่น้อยอะท่านผู้ชม ห้องไอ้ตัวเฮ่น้อย มันจะมาเป็นเว็บนะครับผม เอาหาย โดน2เม็ดนี่หายเลยนะครับ โอ้ย มันสามารถกัดเราทะลุแมปได้นะครับผมท่านผู้ชมระวังด้วยนะครับ กัดทีตกแมปเลยนะท่านผู้ชมผมเคยตกครั้งหนึ่งเลย ตัวมันใหญ่อะโดนผมโดนตัวใหญ่งาบนะครับ น่าจะตัวสุดท้ายแล้วมั้งตัวนี้ น่าจะตัวใหญ่ๆแหละคิดว่านี่ไงมาแล้ว โอ้เลือดน้อง10,000นะผู้ชม คิดเอาเลือด10,000อะ โอ้โหยิงไม่โดนเลย อ๋อฮะ อ๋อฮะมันขี่บนหลังมาหรอเนี่ย โอ้โหโดนงาบโดนงาบอีกแล้ว พังงาบพังงาบ ตายหนู ตายไป เปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวชุดแตกนะครับเสียดายขี้เกียจซ่อม ลาลาเราจะไปห้องอี อะไรวะ เขาเรียกตัวอะไรอะอีกระปอมอ่ะท่านผู้ชมกระปอมมันคือตัวอีหยังวะ ไอโกโนดอนนี่ปะอีโกโนดอนไอโกโนดอนกระปอม <laughs> นั่นแหละนะครับกระปอมน้อยของเรานั่นเอง เราก็จะวิ่งกันไปเลย นั่นละอ่ะผิดทางเดี๋ยว โอเคนะครับ ลันลันลา มาบเขาให้ได้อะไรมาเนี่ยกระสุน เอามาทำอะไรครับเนี่ยมันไม่ได้ใช้กระสุนนี้ เดี๋ยวผมหาเปิดกล่องเล่นกัน รู้สึกว่างเกินตรงนี้น้ำก็กินได้นะครับผมเนี่ยตุ่มเติมน้ำเต็มหลอดผมได้ยาอะไรมาเนี่ยสีฟ้า ยาสีฟ้ามันคือยาอะไรนี้ ยากันสลบเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมด้วยนะโอเค ห้องตัวอะไรวะอีโกโนดอน ไอโกโนดอนกระปอม ดิซิตกระปอมแดง โอ้ตัวบักเอฟเลย โอ้กระปอมกระปอมแย่กระปอมโอ้ my god โอ้กระปอม มันกระปอมไหมผู้ชม อ๋อ ผมเอานี้ดีกว่าวะ ปืนกลนะฮะปืนกล อย่าใช้เป็นธนูก็ได้นะอ๋อปืนกลจับไม่ได้วะเนี่ยแบตก็จะหมดโอ้ ตีอะไรกูเนี่ยฮะ เดี๋ยวใช้ปืนกลเลยนะครับ ปืนกลผม damage อยู่ที่333นะครับ ไม่แรงอะไรนะปืนกลผม เดี๋ยวค้าถึกไว้ก่อนนะครับ นี่ปืนกล ค่าถึก590หมับเขาให้ ตัวละแม็กอะผมคิดว่า ตัวละแม็กอะท่านผู้ชม นี่เห็นไหม ธนูยิงก็ได้นะธนูง่ายกว่าอีก2 เมตรอะธนู ตัวละ2 ดอก 3 ดอก2 ดอก 3 ดอกประมาณนี้ ถ้ายิงหัวก็2 ดอกนะฮะ นะ2 ดอก2 ดอกแตกนะ2 ดอกแตกเนี่ย2 ดอกหัวแตกเลยนะครับผม โอเคนะครับอันต่อไปก็น่าจะเป็น ตัวอะไรวะกบนะครับ กบน้อยผู้น่าสงสาร อาหิอาหิ โอ้ปืนเทคเนี่ยมันเท่จริง พี่ทางเดี๋ยว เกือบตกแล้ว ให้พี่ทางนะห้องเทคอยู่ทางนี้ ผมไปเอานั้นก่อนดีกว่าท่านผู้ชมกองเทคผม ไปกองเทคก่อนดีกว่า วิ่งตามเรามาเลยนะครับกองเทคอยู่ตรงนี้นะ ลันลันลาลันลันลาโอ้โหนิ้วชา โอเค ได้ยามายารี status นะผม นี่นะฮะกล่องเทคข้างหน้าเรา ตรงนู้นน่ะเห็นไหม ใช่เปล่าวะใช่ ตรงนี้แหละนะครับ กล่องเทคนะครับผม ให้ทายว่าเราจะได้อะไรอันกลมๆเอ้ยได้โล่มาว่ะท่านผู้ชมโล่เทค โอ้ไซส์13เองผมมีพออยู่แล้ว13เฮ้ยน่าสนใจว่ะ quest เหรอ quest ทำไปแล้วว่าดีประเด็นเนี่ย นะมา20ผมก็จะเอาโล่เทคให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันจะเท่หรือเปล่า นะผมว่าน่าจะเท่น่าดูเลยนะผมก็เพิ่งได้ครั้งแรกเหมือนกันโลเทค ผมมา craft ปืนเหมือนเรา element ครับอย่างแพงเลย นี่เราครับที่ขี่ของ T-Rex มาด้วย เจ็บนะเว้ย น่าจะเป็นห้องกบนะครับผมออฟ ของแนะนำไม่ใช่ลูกซองนะครับสำหรับอันนี้เพราะกบมันกระโดดเร็วมากเลยหยอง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  ธนูก็ได้นะครับ ผมว่าใช้ธนูดีกว่าอีก อันนี้ผมยิงไม่ค่อยโดนเลยนะ อีกบ มันสองนัดไม่ตายผู้ชมมันเป็นอะไรวะ เอ้ายืดบ่ไปอีกโอ้ โอ้ โอ้ ระวังสลบด้วยนะครับเอายากันสลบมาด้วย ถ้ามันเป็นบอสทำไมผมตอนไปอ่านในไอ้แผนที่ดันมันเป็นบอสสองตัววะ ผมก็ยังงงอยู่เลยนะครับทำไมมันเป็นบอสสองตัวนะ มันขึ้นว่าเป็น ด้วงแล้วก็กบนะครับผม มันเป็นบอสกบกับบอสด้วงนะท่านผู้ชม ยืดว่าไปเนี่ยโอ้ยธนู ไปละปวดหัว เว็บสุดท้ายนะครับ ต้องยิงใส่หัวมันอะมันค่อยตายมันค่อยตาย ตายหมดแล้ว เข้าห้องบอสกันเลย กลัวอะไรครับนั่นไงบอส2ตัวอีกแล้ว ฮะ ไม่ผิดเลยทีเดียวเชียวบอส2ตัวนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอแคปไปก่อนนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตีแรงนะครับอีดวงเนี่ย เอา อุ้ยมันโอ้โหเกาะมันแข็งมากนะผู้ชม ผู้ชมครับเกาะมันแข็งมากอะ ผมยิงไม่เข้าเลยปืนเทคเมื่อกี้ปกติปืนเทคมันจะยิงกระเด็นถอยหลังนะครับอันนี้ผม ยิงมันไม่เข้าเลยอะ เย็ดเค โคตรเทเลเซ่ <laughs> ผมจะรอดมาติดเห็ดอันนี้นะครับเพราะว่ามันติดบั๊กเห็ดอันนี้นะท่านผู้ชม ไปไหนแล้ววะ มันเดินหนุ่มๆไปไหนแล้ว ฮัลโหล เอามาแล้วมาแล้วตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยมันบั๊กตรงนี้นะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ยิงฟรีไปดิ นี่เดี๋ยวมันก็เดินมานะ ไอ้โง่ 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 เออ ไอ้โง่โอ้โหมันเอาขี้ยูนิคอร์นมาให้ผมกินกันเลย อะไรครับอะไรครับ เออ อุ้ยเขาสลบผมขึ้นเอาผู้ชมเออ มันตีแรงนะครับอีด้วงนะระวังระวัง ประมาทไม่ได้นะครับ อ้าวมึนตึ๊บเลย ขี้ยูนิคอร์นมันดีจริงๆไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว มาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไปไหนเลย อีด้วงอีด้วงอีด้วงชึกชึกชักชัก อีด้วงยึกเจอเอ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 อ วิ่งดิครับเอ้ยติดติดติด มาดิด้วงอีด้วงอีด้วงถ้าบอสกบมันจะง่ายกว่านี้นะผู้ชมอันนี้มันกระดองมันแข็งอะ แข็งเอ้ย กระดองมันแข็งโป๊กเลยนะผู้ชม อย่าไปยืนวัดกับมันนะครับมันตีแรงมากนะผู้ชม แล้วเกาะผมก็จะแตกเลยผมขอถอยกัน ท้ายธนูดีกว่า ไหนวะ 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 จะเอ๊ะ อยู่ไหนของมึงเนี่ย อีด้วงโอ้โหมึงเอากูอีกแล้ว โอ้โหไม่กอด มึงเอากูอีกแล้วอ่ะ มาติดนะ ติดไป มองไม่เห็นเว้ย อยู่ไหนวะ นี่ไง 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 นี่ไงสี่นัดสุดท้ายสี่นัดสุดท้ายต้องตายต้องตายดิครับ ต้องเอ้ยมันมาแล้วไปดิครับ ไหนวะ อีดวงอีดวง ปืนเทคจากกามัน จิ้ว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  นี่มันต้องทำเสียงเอฟเฟกต์เองด้วยวะ โอ้โหปืนร้อน อะไรวะ เออ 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 เออตาย ดีซิตัวแตกนะครับผม โอเค ผมจะสลบ ดูเกราะมันตีผมเกราะเกือบแตกเลยคุณผู้ชม ผมขอกลับมานี้กัน กลับบ้านนะครับ จะไปดู อะไรวะโลเทคนะครับ ว่ามันจะเท่หรือเปล่า โอเคโอเค ง่ายง่ายนะครับสำหรับดันนี้สำหรับผมคิดว่าง่ายนะ คือง่ายเลยนะครับ ไม่มีอะไรยากหรอก แค่เราขยันก็พอ <laughs> ฮะแน่ ขอฮิวเกาะนะครับผม ที่ผมไม่อยากให้เกาะแตกคือผมขี้เกียจ ซ่อมนะผมก็เลยแบบว่าใช้ก้อนหมดกดฮิวนะครับให้เกาะเต็มได้นะมันก็ง่ายกว่านั่นแหละ ผมก็เลยขี้เกียจแบบเอาเกาะไปซ่อมอีกทีนึงนะฮะ คลิปนี้น่าจะยาว <laughs> น่าจะยาวนะโดเลยเดี๋ยวจะ ไม่เป็นไร กระสุนลูกซองหมดเลยอะ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้าให้ ห้าให้ ขาดอะไรวะขาดเหล็กเหรอ กูจะเอาเหล็กมาจากไหน ไหนนะ เหล็กมีเหรอ <laughs> หาเหล็กในตู้เย็นเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นพ่อนุ่ม ผมหาเหล็กในตู้เย็นมาเฉยเลย ขาดอะไรวะขาดเหล็กอีกแล้วเหรอ เหล็กกูมีปะวะ ไม่น่าจะมีนะกรุณา อย่าทำเหมือนผมเด้อ นี่ผมขอเสกเลยนะกันนะครับผมจะลองว่าไอ้มันเท่หรือเปล่านะครับ ก็ลองขอเสกกันเลยเดี๋ยว มาเป้าให้โอเค ต้องใส่ element ด้วยเหรอ แก้ว <laughs> เดี๋ยว โอเคนะฮะเราก็จะเอาชุดมาใส่ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็มับเขาให้เยดเก้ ทำไมโลแปลกๆวะ ต้องการสีฟ้าไว้ผู้ชม ต้องการสีฟ้าวะ หาสีน้ำเงินแบบ อย่าไปหย่องนะ <laughs> น้องไอ้นี้มันก็นอนแบบไม่รู้ไอ้อีโหน่อีเหน่เลยนะผู้ชมมันแบบนอนแล้วก็ หลับยังไม่ตื่นเลย อ๋อเปลี่ยนแค่ไฟเหรอ ว้า ว้า เปลี่ยนแค่ไฟเหรอ เท่อยู่นะท่านผู้ชมนี่ อย่างเอา นี่ โลเทคงั้นเลย เดี๋ยวค่าป้องกันมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ 3,300เฮ้ย เอ้า ผมเพิ่งรู้ เย็ดเก้ เอ้ยผมเพิ่งรู้ไอ้ผู้ชมว่ามันทำแบบนี้ได้เว้ย ก็ไม่ต่างกันเลย นี่ โอ้โห โอ้เอาลงไม่ไปด้วยล่ะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยว ดันใหม่มาก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับผม อันนี้มาช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ติดเรียนนะ โอเคนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ